เดี๋ยววันนี้นะคะครูจะให้ อีตา มาทำสิ่วให้พวกเราดู แล้วก็เดี๋ยวครูจะอธิบาย ในเรื่องของการกวนชัน แล้วก็อุปกรณ์ให้พวกเราฟังก่อนเนาะคร่าวๆนะคะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูในเรื่องของวิธีการทำ วัสดุอุปกรณ์นะคะที่ใช้ในในการสลักดุลเนาะ วัสดุที่นิยมมาใช้ในงานสลักดุลเนี่ยได้แก่ทองคำเงินทองแดงอลูมิเนียม ส่วนอุปกรณ์และเครื่องมือ ที่ใช้ในงานสลักดุลน่ะประกอบด้วยชัน เป็นส่วนประกอบหนึ่งที่สำคัญในการรองรับวัสดุที่นำมาทำการสลักดุลโลหะนะคะ ปัจจุบันน่ะนิยมใช้อยู่มีสองชนิด ประกอบด้วย ชันแก้วก็คือมีชันเป็นส่วนผสม แล้วก็จะใช้ น้ำมันมะพร้าวยางสน ดินสอพองเนาะเป็นที่นิยมในกลุ่มช่างทองของเมืองหลวงนะคะ ก็จะเป็นพวกที่มาจากจีนกวางตุ้งอะไรพวกนี้ เหมือนคนจีนเขามาแบบถ่ายทอดอีกทีหนึ่ง ชันเพชรนะคะ ชันเพชรก็จะประกอบด้วย ผงชันกับน้ำมันพืช ก็จะเป็นเหมือนงานของที่โรงเรียนเราทำ ก็จะมีชันผสมกับน้ำมันพืช หรือว่าน้ำมันหมูอะไรพวกนี้ นอกจากชันทั้งสองก็ยังมีคลั่งอีก คลั่งก็คือสีส้มๆเนาะที่ครูสอนไปรอบที่แล้วที่เอาไป ติดกับแหวนนะคะ แต่อันนั้นน่ะคือคลั่งที่ยังไม่ได้ผสมน้ำมัน มันก็จะแข็งมากเลย เราก็ต้องมาผสมน้ำมันอีกทีหนึ่ง การเคี่ยวชันนี่คือวิธีที่ครูจะบอกเมื่อกี้นี้ ชันที่ใช้ในการสลักลายย้ำพื้นกับชันที่ใช้ในการสลักดุลนะคะ การเคี่ยวชันเพื่อใช้ในการสลักลายเดินเส้น มันก็จะเป็นชันที่แข็งหน่อยนะคะ ก็จะผสมกับอัตราหนึ่งต่อส่วนก็คือนั้นห้าถุงกับน้ำมันหนึ่งขวดหนึ่งลิตรอะนะนี่คือสูตรที่สูตรที่มันนิ่มนะคะ ถ้าจะให้มันแข็งหน่อยก็คือน้ำมันครึ่งขวด หรือว่าน้ำมันเกือบขวด มันก็ต้องอยู่ที่ตอนเคี่ยวอะแล้วเราก็ลองหยดใส่น้ำดูแล้วเราก็มาหักดู วิธีผสมชันหรือการกวนชันนำกระทะตั้งไฟอ่อน เติมผงชันใส่กระทะ ตามความต้องการที่เหมาะสมกับการใช้งานเคี่ยวให้ชันละลายนะคะ ค่อยๆเติมน้ำมันลงไปโดยใช้ความร้อนอ่อนๆ ใช้อ่อนๆจริงๆเลยนะคะ เหมือนเวลาเราตุ๋นอาหารอะใช้ไฟประมาณนั้นอะ แล้วก็ใช้ไม้พายเนี่ยคนจนได้ความเหนียว เอาชันเนี่ยที่เรากวนแล้วเนี่ยที่มันเข้ากับน้ำมันแล้วเนี่ยหยดลงไปในน้ำนะคะ ให้มันเย็น พอมันเย็นเสร็จแล้วเราหยิบขึ้นมาแล้วเอาเล็บจิกดูหรือหักดูก็ได้ ถ้าชันที่ได้เนี่ยมีความแข็งเกินไปเนี่ยให้เราใส่น้ำมันเข้าไปอีก ค่อยๆเติมลงไปนะคะ แล้วก็ทดสอบอยู่งั้นน่ะจนกว่าจะได้ ถ้าได้หรือไม่ได้ก็คือเวลาเราหักนะคะ มันจะมีความเหนียวแต่มันก็จะมันก็จะเปราะ งงอาจจะงงแต่ว่า ต้องลองทำจริงถึงจะเข้าใจนะคะ เวลาเรากดลงไปก็คือมันจะเป็นรอยเล็บ อย่างเมื่อกี้นะที่ครูกดลงไปแล้วมันไม่มีรอยเล็บอะ นั่นอะคือแข็งเกินไป อันนี้ก็คือหน้าตาของอุปกรณ์ ที่เราจะใช้นะคะ วัสดุอุปกรณ์ทั้งหมด ชันสลักเนี่ยชันนิ่มที่เราหมายถึงอาจจะเหมือนตังเมนอันนี้ <laughs> มันก็จะเป็นรูปทรงนี้เลย พอเราไปตากแดดมันก็จะละลาย แล้วมันก็จะปั้นได้ อ่า วิธีการเข้าชันและออกชันนะคะ ให้จีตาอธิบายไว้เมื่อกี้เพิ่งไปเข้ามา <laughs> ความรู้สึกเป็นไงบ้าง ตื่นเต้นนะ เออ มันจะกลัวตรงตอนจุดไฟนะคะ ตอนตอนทำไม่เท่าไหร่ ตอนตอนเผาชันไม่เท่าไหร่ใช่ไหม แต่ว่าก็ต้องระวังตอนชันกระเด็นด้วย แค่นั้นเอง ตอนชันกระเด็นแล้วก็ตอนจุดไฟ นะคะ เราต้องระวังในเรื่องของ การเปิดแก๊สแล้วแก๊สมันไปอยู่ในอากาศอ่ะ คือเปิดค้างไว้นานกว่าจะจุดไฟแช็กเงี้ย แล้วมันจะบุบขึ้นมาเงี้ยนะคะ เราต้องระวังในเรื่องนั้นด้วย แล้วก็ การวางไฟแช็กหรือการถือไฟแช็กเนี่ย เราต้องจุดแล้วปุ๊บเก็บใส่กระเป๋าเลย ถ้าวางไว้เนี่ยมันระเบิด การเข้าชันนะคะ คือคือการนำแผ่นชิ้นงานที่ล้างทำความสะอาดโดยแช่น้ำกรดกำมะถัน เจือจางในน้ำสะอาด อัตราส่วนหนึ่งต่อสี่ แช่ทิ้งไว้สักครู่ แล้วนำมาล้างด้วยน้ำสะอาด แล้วขัดด้วยแปรงทองเหลือง ล้างน้ำสะอาดอีกครั้ง เช็ดให้แห้งด้วยผ้าสะอาด ทาน้ำมันมะพร้าวให้ทั่วงาน ด้านที่จะประกบกับชัน มันก็จะติดแน่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็ปล่อยจนเย็นเลย หลายคนอาจจะเทน้ำลงไปในชันเพื่อให้มันเย็นเร็วนะคะ มันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ครูคิดว่า ครูเคยลองสังเกตเองไง ว่าตอนที่เราเอาน้ำเทลงไปอ่ะ แล้วเราตอกอ่ะ มันเหมือนมันหลุดง่ายกว่าปกติก็คือมันกรอบ แล้วมันก็จะกระเทาะขึ้นมาง่ายกว่าปกติอ่ะ แล้วก็ลองอีกแบบหนึ่งก็คือเอาผ้าชุบน้ำแล้วก็มาแปะ ทับทิ้งไว้อ่ะ มันก็ไม่หลุดมันดีกว่า ก็แล้วแต่วิธีของใครเนาะ การออกชันนะคะ คือการที่เราเอาชิ้นงานที่มันแปะอยู่ในชันเนี่ย ไปเผาให้ชิ้นงานมันออกมาจากชัน แล้วเราก็เผาพอมันหลุดออกมาจากชันแล้วเนี่ย เราก็เอาชิ้นงานเนี่ยวางวางข้างนอกอีกทีนึงแล้วเราก็เผาจนกว่ามันจะเป็น จนกว่าขี้เถ้ามันจะเป็นสีเทาอ่ะ ทั้งสองด้านนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็เอาไป ล้างน้ำแล้วก็ไปแช่กรดแล้วก็เอาขึ้นมาขัด แค่นั้นเอง